สวัสดีครับ เรามาอยู่กับการ reaction ของ trailer อีกหนึ่งเรื่องชื่อเรื่องว่า Dangerous Romance หรือหัวใจในสายลม
อืม
นะผมก็ในที่สุดน้องชิมอนของเราก็จะมี comeback แล้วนะฮะ ก็จะเป็นเพิร์ดกับชิมอน
comeback เรียกว่า comeback อ่า
ไม่คือเป็นตัวเอกเลยไงในเรื่องนี้คือเป็นเพิร์ดกับชิมอนนะฮะก็เพิร์ดก็น่าจะเป็นเรื่อง
อืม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 
เรื่องแรกปะนะที่ได้เข้าเป็นบทหลักหลังจากเข้าเจมไปแล้วผมไม่แน่ใจไม่ได้ตามเพิร์ดขนาดนั้นเลยก็เลยแบบไม่ชัวร์
ไม่ได้ตามเหมือนกัน
ลองมาดูแล้วกันนะครับบทบาทเท่าที่เห็นจาก thumbnail ก็คิดว่าน่าจะเป็นไซส์เป็น story สมัย
ยุคไหน
นักเรียนมัธยม
มัธยมหรือมหาลัย
น่าจะมัธยมนะเชิร์ตไม่แน่ใจเราไปดูกัน
อ่ะลองดูก่อนลองดู
แต่หน้าสองคนก็ยังเป็นมัธยมได้อยู่นะ
กำหนดให้ บี ซี เป็นคอร์ดเส้นหนึ่งของวงกลมแกมมาและ A เป็นจุดภายในวงกลม
มัธยมแน่
เออมัธยม
แกมมาจงพิสูจน์ว่า บี เอ็กซ์ เท่ากับ ซี วาย บ้านก็รวยดิ แค่นี้ไม่ได้เหรอ ฮะ ฮัลโหลครับ มึงถ่ายคลิปพวกกูอะ อยากเป็นพระเอกอะ อยากเป็นนางเอกปะล่ะ
อ๋อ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 
ไม่อยากเรียนพิเศษ
แล้วอะ
ถ้าเรียนไม่เก่งอะโตไปทำงานอะไรล่ะลูกฮะ
ถ้ากูทำงานได้เงินมากกว่านี้ก็ดี มึงจะได้ตั้งใจเรียนอย่างนี้ ต่อให้กูทำงานอีกสิบอย่าง สุดท้าย กูก็ต้องเรียนกันอยู่แล้ว ค่าติววิชาละห้าพัน
อืม
เธอลองเอาไปคิดดูแล้วกัน มึงต้องต่อตัวพ่อกูเลยนะ ตกลงครับ
กวนตีนกวนตีนสุด
อืม
ต่อไปนี้ มึงเรียกกูว่าติวได้เลย cos A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวก
แต่คนติวเนี่ย
sin A อย่ามายุ่งกับกู
ๆทรมานมากตอนเรียนวิชาเนี้ย
มันอย่างมึงอ่ะ มันได้ทุกอย่างจนเคยตัว ถอดเสื้อมา หรือกูจะถอดให้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หนี
อมไว้เรื่องมันจะได้หยุดไหลไง
เดี๋ยวงานจะเข้า
โอ๊ะ เพื่อนมึงเหรอ
อ้าว
ถ้ากูมีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือบ้านมึง กูจะได้ไม่ต้องมานั่งติวให้มึงแบบเนี้ย ฝันกูก็มีแค่นี้แหละ
ของน้องทำงานพิเศษใช่ไหม
ว่ากูอยากเป็นนักบอลได้ป่าวะ ถึงพ่อมึงสร้างสโมสรให้ยังได้เลยมั้ง มึงช่วยกูเป็นนักบอลมืออาชีพไปดิ
อืม
อืม
ช่วยยังไง ถ้าไม่มีลม กังหันกูหมุนได้ไงวะ
อืม แต่เป็นกำลังใจให้
พูดจริงวะ
แซวนี่ชื่อกังหันนั้นชื่อลมปะ
ไม่น่านะ
เอา ไม่รู้
อ้าวแล้วนี่อะไร
เอา
ถ้ามึงจะให้คนเดียวอย่างเงี้ยในพ่อมึงซื้อสนามยังไงวะ ถึงบ้านกูจะรวยแค่ไหน แต่กูตอนนี้กูไม่เหลือใครเลย มึงมีกูไง ถูกไหม
ตอนนี้พ่ออยู่ในห้องไอซียู อาการโคม่านะลูก
เหี้ยอะไรวะทำไมมึงเรียนไม่จบอ่ะ ไม่รู้เหี้ยกูพูดได้ปะ ผมแก้โจทย์ข้อนี้ไม่ได้จริง ไปทบทวนเรื่องทุนอีกทีเถอะค่ะ
ฉันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ ถ้ามีเด็กทุนคนหนึ่งยอมลาออก
แค่กินข้าวชงเหล้าคุยคุยแก้เหงาไง จะได้มีเงินไปบรรษัทพี่ชาย มึงอยากได้เงินมากไม่ใช่เหรอกูจ้างมึงเออ มึงไม่มีค่ากูแค่นั้นแหละ กูไม่เกลียดมึงด้วยกูไม่ได้เกลียดมึงเหมือนกัน เกลียดกูไม่ หรือกูเป็นเด็กมึงดีวะ ให้มึงเลี้ยง จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ได้เลย กูไม่ติด แพงนะ กูจ่ายให้ เออ
อืมอืม
เอ่อ
อุ้ยอยู่นี่กัน
อืมโอ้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 อย่านะอย่านะ
เดี๋ยวลั่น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 อ่ะ
ไปแล้ว
ยังไปแล้วจริงด้วย
ใจไงอืม
อ่า
เอ่อ เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องดูน่าจะเข้มข้น
ดูมีซับซ้อนดีนะ
ดูน่าจะเข้มข้นแต่มีความแฟนตาซีสูงมากในแง่ที่แบบเหมือนเราจะเห็นเนื้อเรื่องแบบนี้ในใน
อืม
ในนิยายหรือในเว็บตูนที่อารมณ์ประมาณว่า
ก็ในนิยายอืม
คนสองคน
อืม
ที่
อยู่คนละ
มีวิถีชีวิตอยู่กันคนละมุม
อืมอืมมองมุม
มุมโลกอ่ะอยู่อยู่ไม่ใช่มุมโลกหมายถึงว่าอยู่กันคนละมุมของสังคมคนละเส้นทางมีความสนใจในคนละแบบแบบโคตรจะโคตรจะตรงข้ามกัน
อืมอืมอืม คนละเส้นทางเออ อ่ะ
แต่สัมผัสมันต้องมาประสบชะตาชีวิต
อืมอืมเก็ต
บางอย่างร่วมกันแล้วมันก็ต้องแบบมีอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็คือเป็นโทนแบบ เออปมคิดว่าปมกับ กับเอ่อปัญหาหรือว่าตัว
อืม
ตัวเส้นเรื่องหมายถึงว่าตัวตัวองค์ประกอบต่างๆในเส้นเรื่องก็น่าจะเป็น
อ่าฮะ
ก็ก็น่าจะน่าจะทำออกมาแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะฮิตได้ไม่ยากในความรู้สึกนะคิดว่าคนน่าจะชอบดู
อืมอืมอืม get ใช่ผมรู้สึกว่าหนึ่งคือมันก็ดูเป็นเรื่องที่ดูเข้าเข้าเข้าใจไม่ไม่ไม่ไกลตัวเกินไปหน่อยอ่ะมันก็คืออยู่ใน
ดู มีความแฟนซีในแง่ของคนที่แม่งไม่ไม่ใกล้กันเลยแล้วต้องมาอยู่ด้วยกันหรือว่ามามาชนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอาจจะก็คือ ก็มีจุดเชื่อมคือโรงเรียนอ่ะถ้าพูดง่ายๆว่าจุดเชื่อมโรงเรียนแล้วก็จุดเชื่อมที่สองก็อาจจะเป็นอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วเด็กทุนกับเด็ก
เด็กรวยอ่ะใช่ประมาณนั้นแหละแล้วก็จะมี
รวย ในโรงเรียนเก๋ๆหน่อยอะไรอย่างงี้
เออประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่สอดแทรกอยู่ก็คิดว่าน่าจะต้องมีอะไรให้เราดูแหละผมว่า
น่าดู
อืมต้องรอดูอย่างเดียว
teaser น่าดู
อืมอืมอืม
teaser ทำออกมาน่าน่าดู
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าดูดู mood and tone สีอะดูเก๋ดีนะมันไม่ได้สว่างคือมันมันหม่นจนให้รู้สึกว่ามันดูมีแต่ความ มีแต่ความไม่เข้ามีความไม่เข้าใจความไม่ลงรอยความความทุกความรู้สึกว่ามันด้านมืดอ่ะ
อ่าถูกถูกถูกมีความมีความดราม่าเหมือนชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสำหรับใครบางคน
อืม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 ใช่ใช่อืมก็รู้สึกว่าน่าสนใจดูเพราะว่าเป็นคนชอบอะไรดูแนว
อย่างเงี้ย
dark tone อยู่แล้ว
ชีวิตชีวิตมันมีความสุขเกินไปอะเนาะก็ต้องหาอะไรเสพเนี่ยเนาะ
เออ ก็ไม่มีความสุขขนาดนั้นอันนี้ก็มาติดตามด้วยคิดว่าน่าจะมาปีหน้าแหละผมว่าไม่ใช่ปีนี้แล้ว
อืม หัวใจในสายลมใช่ไหมฉันเชื่อเพื่อนได้ถูกใช่ปะเออ
อืม หัวใจในสายลมใช่ ใช่หัวใจในสายลมผมคิดว่าคนหนึ่งต้องชื่อกังหันแล้วคนหนึ่งต้องชื่อลมปะ
อ่ะ ไม่รู้
เอาก็ไม่งั้นเนี่ยเพิร์ธจะพูดได้ไงว่าก็ถ้ากังหันไม่มีลมกังหันมันจะหมุนได้ยังไงนี่มันผมรู้ชื่อกังหันแบบ feel ถ้าเกิดผมไม่มีคุณนะชีวิตผมจะหมุนยังไงเสี่ยวปะเสี่ยว จริงพูดได้เลย
อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ
เราชื่อเราชื่อชื่อตัวละครก็ยังไม่ได้ยิน
ไม่รู้หรือว่าเราไม่ได้ตั้งใจฟัง
ต่อไปนะ ผมพยายามฟังแล้วมันไม่ค่อยได้ยินอืมโอเคไม่น่าเจอกันนะครับบ๊ายบาย
ไม่ได้ยินอ่ะเออ